สวัสดีค่ะ มาดูวิธียำกันค่ะ อันนี้คือเราลวก มาม่าแล้วค่ะยำมาม่า แล้วเราก็บีบมะนาวลงไปเลยค่ะ อันนี้มีมาม่าแล้วก็ฮอทดอกนะคะยำมาม่า แล้วก็ผัก อันนี้เรากินเองเราจะกินเผ็ดนะคะ อันนี้คุณชายแดนไม่ได้กินด้วยนะคะ ใส่ เดี๋ยวนะคะ โทษที ลม โคตรแรง แล้วก็ใส่ ผงมาม่าลงไปนะคะ กลัวเข้าตาคุณชายแดน ลม เนี่ย แล้วก็ใส่ผงของมาม่านะคะ รสต้มยำ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ง่ายๆ กินเอง ใครชอบแบบไหนก็ทำเลยนะคะ รสตามใจค่ะ ตามใจคนกินนะคะ <laughs> พอดิฉันกินเอง เปรี้ยว เปรี้ยวมาก ใส่น้ำตาลหน่อย ใส่น้ำตาลหน่อยนึงมันเปรี้ยวเกิน Sugar little bit เปรี้ยวเกินก็ไม่ไหว อร่อยไหมชิดิคุณชายแดนกินซุปไก่ ซุปไก่เมื่อเช้า อร่อยมาก นะคะวิธีทำยำง่ายๆนะคะ อร่อย โอเคค่ะบ๊ายบายไปทำกินกันนะคะยำมาม่า